ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษสายงานบริหารสถานศึกษา นายจุลดิษฐ์อุ่นหนองกุงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านแฮดศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมินนายจุลดิษฐ์อุ่นหนองกุงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการอายุราชการเก้าปี ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีภาควิชาครุศาสตร์อุตสาหการวิชาเอกวิศวกรรมอุตสาหการคอบห้าปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยบูรพาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาบริหารการศึกษา ประวัติการรับราชการวันที่สิบห้ากรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกบรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนระยองปัญญานุกูลจังหวัดระยองสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ วันที่สิบห้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดตำแหน่งครูคศหนึ่งโรงเรียนบ้านหัวฝายประชานุกูล วันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองตำแหน่งครูคศหนึ่งโรงเรียนบ้านเสียวโคกกลาง วันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำพองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ เมื่อสามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแฮดศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น นายจุลดิษฐ์อุ่นหนองกุงรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแฮดศึกษาเป็นผู้นำที่ดีสามารถครองตนครองคนและครองงานมีวิสัยทัศน์ในการเป็นนักบริหารมืออาชีพมีผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานในบทบาทหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษาดังนี้ ด้านที่หนึ่งด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย รองผู้อำนวยการจุลดิษฐ์อุ่นหนองกุง มีวินัยในตนเองคือการยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาของโรงเรียนระเบียบแนวปฏิบัติของทางราชการยึดถือและปฏิบัติตามมารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคมตรงต่อเวลาปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จและอุทิศเวลาอย่างต่อเนื่องซื่อสัตย์สุจริต การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนการได้รับการยกย่องชมเชยโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมีน้ำใจเสียสละทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครูและนักเรียน ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียน ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เป็นผู้รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนที่แสดงถึงการยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา โดยทำบุญตักบาตรและเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา มีความยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยได้ใช้สิทธิไปเลือกตั้งทุกครั้ง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม ดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรม งานแห่เทียนพรรษา งานเทศกาลงานไหม จังหวัดขอนแก่น งานประเพณี งานลอยกระทง งานบุญประเพณีท้องถิ่น เป็นต้น สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง คือ การวางแผนการใช้จ่ายอย่างประหยัด ซื้อสิ่งของที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย ประพฤติปฏิบัติโดยการละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด คือ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขทุกชนิด ไม่เสพสิ่งเสพติดทุกชนิด และเป็นผู้นำในการรณรงค์ให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดอยู่เสมอ คือสิ่งที่ข้าพเจ้าทำประจำ พฤติกรรมที่แสดงถึงการประหยัด มัธยัสถ์ อดออม คือ มีการวางแผนการใช้จ่ายเงิน จัดทำบัญชีการรับจ่าย ใช้จ่ายเงินตามความจำเป็น สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ประพฤติตนเพื่อแสดงถึงความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ให้การสนับสนุนองค์การวิชาชีพ ชมรมครู เข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ ได้แก่ งานวันครู เป็นประจำต่อเนื่องทุกปี เข้ารับการอบรมเพื่อเติมความรู้และประสบการณ์ทางวิชาการ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหาร มีความตระหนักอยู่เสมอว่าจะบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างไร ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์และเป้าหมายของโรงเรียนที่กำหนด เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดแก่องค์กร จึงเป็นผู้ที่สนใจใฝ่เรียนรู้ โดยการศึกษาค้นคว้า เข้าร่วมการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ผู้นำในการจัดอบรมให้ความรู้ด้านการใช้คอมพิวเตอร์ การทำวิจัยในชั้นเรียน การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แก่ครู และบุคลากรในโรงเรียน อย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียน ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ด้วยการเอาใจใส่ กำกับ นิเทศ ติดตามการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน โดยการจัดสวัสดิการ ได้แก่ การจัดบริการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ห้องพยาบาล จัดหาทุนการศึกษา เป็นผู้ที่มีความสนใจใฝ่รู้ในด้านการศึกษา ค้นคว้าจากหนังสือ วารสาร ความรู้ในอินเทอร์เน็ต เพื่อได้ความรู้ที่ใหม่ คิดสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการบริหารในโรงเรียน มีจิตอาสา จิตสาธารณะในการให้คำปรึกษา แนะนำ ช่วยเหลือครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการทำงาน การดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆของโรงเรียน ข้าพเจ้าได้นำครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีอันดีงามในท้องถิ่น ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การวางแผนพัฒนาการศึกษา ได้จัดแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน บุคลากร ได้ร่วมวิเคราะห์สภาพบริบทของสถานศึกษา เพื่อหาจุดเด่น จุดด้อย โอกาส อุปสรรค ได้สอบถามความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย และแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อให้การดำเนินการจัดทำแผนสำเร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนด และได้นิเทศติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ผู้รับผิดชอบได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานเมื่อเสร็จกิจกรรม สอง การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา ได้จัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา โดยแบ่งเป็นสี่กลุ่มงาน ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารกิจการนักเรียน งานบริหารแผนงานและงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจหลักของสถานศึกษา และต้นสังกัด ได้จัดสรรทรัพยากรสนับสนุนการดำเนินงานตามกิจกรรม และจัดระบบควบคุมภายในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ได้จัดทำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบ โดยผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในหลักสูตร ผ่านความเห็นของคณะกรรมการสถานศึกษา และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปจัดการเรียนรู้ สี่ การบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ได้ดำเนินการตามระเบียบของทางราชการ โดยจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี เพื่อเป็นกรอบและทิศทางในการพัฒนาการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายงานให้มีผู้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ ใช้งบประมาณอย่างประหยัด คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด ห้า การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ได้จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และครอบคลุมความต้องการอัตรากำลัง และสาขาวิชาที่ต้องการ จัดทำมาตรฐานภาระงานบุคคล และชี้แจงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ มีการมอบหมายงานสอดคล้องกับความรู้ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา มีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงาน และมีการรายงานผลการปฏิบัติงาน และนำผลประเมินไปปรับปรุงการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา หก การบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ได้บริหารอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ได้จัดทำมาตรฐาน ขอบข่ายภาระงานด้านอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมโดยเน้นการบำรุงรักษา และใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ได้ชี้แจงและมอบหมายให้บุคลากร รับผิดชอบการบริหารอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาและใช้อาคารสถานที่ เจ็ด การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับการใช้นวัตกรรมการบริหาร มีการสรรหาคณะทำงานที่มีประสิทธิภาพ รับผิดชอบการใช้นวัตกรรมการบริหาร และชี้แจงคณะทำงานเกี่ยวกับการใช้และเลือกใช้นวัตกรรมการบริหารที่เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีผลการใช้เป็นที่ยอมรับของวงการวิชาชีพบริหาร ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนา การพูด อ่าน เขียน ภาษาไทย คณะทำงานนำเสนอข้อมูลสนับสนุนการตรวจราชการ ติดตามและการดำเนินงาน การขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนการสอนปฐมวัย และโครงการโรงเรียนคุณภาพ ประชุมวิชาการนำเสนอผลการบูรณาการแนวความคิดสู่การปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท กิจกรรมพัฒนาศักยภาพในรายการครูคลับ หัวข้อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้นำเก่งและดี สอง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อนำมาพัฒนางานโดยวิธีการที่หลากหลาย ทั้งสื่อเทคโนโลยีและองค์ความรู้ตามแหล่งต่างๆ ทั้งสถานที่ บุคคล และเอกสาร ตลอดจนเข้ารับการพัฒนาตนเอง โดยการอบรมสัมมนา เพื่อนำความรู้มาพัฒนางาน พัฒนาครู และผู้เรียน โดยจัดทำและนำงานเชิงระบบมาใช้ในโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหาร สาม การนำความรู้และทักษะมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมเป็นคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสหวิทยาเขต ได้อบรมพัฒนาความรู้ด้านการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้าน ว พี เอ ได้นำความรู้การเคลื่อนไหว ข่าวสารทางวิชาชีพ มาถ่ายทอดแก่บุคลากรอย่างต่อเนื่อง สี่ การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ได้จัดทำระบบบุคลากรเพื่อการทำงานของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โครงสร้างองค์กรมีการบริหารจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ด้วยบ้านแฮดโมเดลในการวางแผนการทำงาน และวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำ SWOT Analysis พัฒนาบุคลากรตามความต้องการและความจำเป็น ส่งผลให้บุคลากรมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเอง และเข้ารับการพัฒนาตนเองในโครงการ กิจกรรมที่ตนเองต้องการและสนใจ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนางานต่อไป ผลการปฏิบัติงาน การพัฒนาคุณภาพและผลงานทางวิชาการในการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแฮดศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านแฮดศึกษาได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา เป็นโรงเรียนส่งเสริมการสอนหุ่นยนต์และโคดดิ้ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา เป็นผู้พัฒนานวัตกรรม ที่ได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญทองแดง สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเปกอวอร์ด ขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง โรงเรียนบ้านแฮดศึกษา ได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม One School One Innovation โอ เอส โอ ไอ เหรียญทองแดงระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบสี่ ผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่เสียสละเวลามาให้ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ขอบคุณคำชี้แนะที่เป็นประโยชน์ในการนำไปพัฒนางานในหน้าที่ เพื่อบังเกิดผลดีแก่นักเรียน ครู โรงเรียน และชุมชนสืบต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ